ไม่รู้ว่าวันนี้หนูรู้สึกง่วงแล้วก็เหนื่อยเพราะว่าท้องมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
แต่พี่ว่าท้องเมย์เนี่ยใหญ่ขึ้นนะ
หรอ
ใหญ่ขึ้นตรงตรงท้องด้านล่าง
ตรงนี้ปะ
เอฟซีว่าชัดไหม ตอนเนี้ย คือท้องเริ่มชัดขึ้น
มันคาง
เริ่มโตขึ้นแล้ว
เหมือนกับตรงนี้เขาแข็งแล้วก็นูนขึ้นเนาะ
แล้วก็เมย์ก็กินเยอะขึ้นด้วยเดี๋ยวนี้ ทานอะไรก็บอกว่าไม่อิ่มไม่อิ่มอย่างเดียว
ไม่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าน้องเขาโตขึ้นหรือว่ากินเยอะขึ้น
<laughs>
แต่ว่าวันที่ยี่สิบแปดพรุ่งพรุ่งนี้มะรืนเมย์จะไปหาคุณหมอ ที่ที่ที่อำนาจอยู่ค่ะ
อืม
อืมมันจะห่างกับหมอคนเดิมสองอาทิตย์อยู่ คือบางทีมันก็มีความรู้สึกว่า อยากรู้ว่าลูกเรายังมีเสียงหัวใจอยู่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกห่วง เราไม่รู้ไงว่าลูกเราเป็นยังไงในท้องอะไรเงี้ย
อืม
เดือนหนึ่งเจอคุณหมอทีหนูรู้สึกว่ามันทำไมนาน
อุ่นใจใช่ไหม
มันนานจังเลย มันควรจะเดือนละสองครั้ง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ
เพลีย
อัปเดตยามเย็นนะฮะ เมย์เราไปไหนมาเมื่อกี้
รู้สึกเพลียกับส่วนลด <laughs> ไม่หรอกวันนี้เมย์รู้สึกง่วงตั้งแต่เช้าแต่วันนี้ก็นอนเยอะอยู่แต่ก็ไม่รู้แต่ก็ยังรู้สึกง่วงอยู่ดี
อืม มี ประเด็นเรื่องอ่าส่วนลดอลเวงด้วย คือเขาให้ส่วนลดมา สองพัน เอฟ ซี ทำให้เราคิดหนักมากเมื่อกี้
แล้วคือเรื่องของเรื่องอ่ะคือเราเอาประตูนะคะไปคืนเขา เขาก็เอาเงินคืนมาให้เรา
อืม
ทีนี้เราก็ไปหาแล้วมันไม่มีประตูที่มันเป็นเมตรหนึ่งอ่ะ อ่า เราก็เลยบอกว่างั้นเอาตัวเดิมพอเอาตัวเดิมปุ๊บ เขาก็บอกว่ามันเข้าเกณฑ์ที่แบบมันจะได้ลดอีกพันหนึ่งอ่ะ กลายเป็นว่าประตูที่เราเอาไปคืนอ่ะ
<laughs> กลับได้ส่วนลด
แล้วเราเอาอันเดิมอ่ะกลับได้ส่วนลด
งง
พนักงานยังขำอยู่
เออพนักงานก็ขำนะ เอฟ ซี ว่าเนี่ยเนี่ยเอาประตูมาคืนได้ส่วนลดเฉยเลย วันนี้มาเปลี่ยน ประตูนะก็เลยพาน้องเมย์มาดู หลอดไฟด้วยนะครับ
มันมี เนื่องจากว่า คือบิลที่เราจะได้อะ ลดหนึ่งพันบาทนะคะมันต้องครบอีกมันต้องครบห้าพันบาททีเนี้ยมันขาดอีกประมาณสองพันห้า แล้วมันต้องรีบใช้ภายในสามวันนี้ ก็เลยคิดว่าเออ มาดูโคมไฟ เจอโคมไฟที่เราเคยติดที่ที่ ที่เดิมด้วย
เออ มันเหมือนเป็นกลลวงยังไงไม่รู้เมย์ <laughs> รู้สึก
รู้
ต้องซื้ออีก
รู้รู้แล้วแหละคือก่อนออกจากบ้านอ่ะก่อนออกจากบ้านเขาก็โทรมาอยู่บอกว่าให้รีบมาใช้คูปองนะคะสองพันบาท
อีกสองพันถึงจะได้ส่วนลดอะไรก็ว่าไป
แต่เราต้องเสียเงินเพิ่มนะ
เหมือน ก็เลยมาดูโคมไฟนะ เอฟ ซี ตอนนี้น้องเมย์คิดหนักนะฮะ คิดหนักความเครียดจากได้การได้ส่วนลด ส่วนลดคือต้องซื้อ ห้าพัน ถึงจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท เป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ ส่วนลดตรงนี้เนี่ย ตกลงไงบ้าง
จริงๆ จริงๆเมย์อยากได้ชักโครก แต่พี่เดงบอกว่าถ้าชักโครกอ่ะมันต้องจ่ายค่ารถเพิ่มก็เท่ากับไม่ได้ส่วนลด มันก็เลยต้องหาอะไรที่มันสามารถขนขึ้นรถได้
อืม
ก็คือไฟ
เป็นความทุกข์ที่มากับส่วนลด อันนี้จะเป็นแบบเก่านะฮะ แต่นี่คือที่เราเลือกเลือกใหม่วันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ได้มาพร้อมกับส่วนลดนะฮะวันนี้
เครียดมาก
เครียดมากเลยเรื่องส่วนลดเนี่ย เป็นอะไรที่ผมเครียดตลอดเลย มีส่วนลดมาล่อเนี่ย หนึ่งพัน บาท แต่ว่าก็ถือว่าก็ได้คุ้มอยู่นะ เพราะว่าเราซื้อตัวนี้เนี่ย จากเดิมมันจะ สองพันเก้าร้อย เราเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ก็โอเคอยู่ แสงจะหมดนะฮะ เอฟ ซี
คือกลับมานะคะ
ก็ หลังจากที่กลับมานะ เอฟ ซี เอ่อ เดินทางไปประมาณช่วงบ่ายสามนะฮะ พอกลับมาปุ๊บ ก็บ้านก็อยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้ก่อเสร็จ พรุ่งนี้คือก่อเสร็จ ก่อเสร็จแต่ว่ายังไม่ฉาบนะฮะ ก่อเสร็จแต่ว่ายังไม่ฉาบ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในห้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะ เอฟ ซี ห้องโถงใหญ่ อันนี้คือวางแผนเผื่อไว้ว่า เผื่อเราทำธุรกิจออนไลน์ อะไรประมาณนั้น แล้วเป็นยังไงบ้าง
คือพอเข้ามาเห็นกำแพงที่เขาก่อตรงกลางนะคะ ทำให้เห็นเขาเรียกว่าลักษณะความกว้างของห้องอ่ะชัดขึ้น
อือฮึ
คือมันก็กว้างมาก แต่ก็คิดอีกทีนึงก็คือถ้าสมมุติเราเอาเฟอร์นิเจอร์มาลงอ่ะ มันก็อาจจะไม่ดูไม่กว้างเท่านี้ใช่ไหม
อ๋ออาจจะพอดี
เนี่ยโซฟาก็ประมาณนี้แล้วเผื่อเอาไว้มีตังค์ก่อนนะ
อืม โซฟาอยู่ตรงนี้
โซฟา แล้วก็
ตรงนี้จะเป็นทีวี
ทีวีอะไรโต๊ะคงโต๊ะคอมอะไรของพี่เหน่ง แล้วจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าลูกลูกแบบเขากำลังวัยวิ่งได้อย่างเงี้ย ตรงนี้มันอาจจะทำโล่งก็ได้
อ่าเขาอาจจะวิ่งวิ่งเล่นประมาณนั้น
ใช่ไหม เป็นคอกให้เขาอะ
แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ในนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนี่นะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ อัพแบบสว่างสว่างให้ดู มีคนบอกมาว่าน่าจะทำห้องน้ำข้างนอกนะคะ
อืม
จริงๆก็เห็นเห็นด้วยอยู่แต่ว่าถ้าสมมติเราทำห้องน้ำข้างนอกอะพื้นที่ตรงเนี้ยจะกว้างมากแอร์หนึ่งตัวมันจะไม่พอ
อ่าฮะ
ถูกไหมมันอาจจะต้องเป็นแอร์สองตัวแล้วเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะ มันก็ต้องซื้อแอร์หลายตัว
อืม
ก็เลยคิดว่าเออเอาห้องน้ำข้างใน เพื่อที่จะให้พื้นที่มันแคบลงแอร์จะได้พอสำหรับหนึ่งตัว อันนี้ถูกไหมพี่เหน่ง
ใช่
ก็คิดเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่ในเรื่องของซื้อของต่างๆนะคะ แต่ก็พอมาถึงปุ๊บเห็นสเกลห้องใหญ่ ก็คิดกันเล่นๆอีกนะคะ ว่าถ้าสมมุติทำห้องน้ำข้างนอกอ่ะ เราก็ต้องจ่ายเงินทำผนังขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ซื้อหน้าต่างเพิ่ม ถูกไหม
หน้าต่างเพิ่มใช่
เพื่อที่จะมีแอร์ห้องนี้ ส่วนห้องเนี้ยก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งก็มันก็ต้องติดแอร์อยู่ดี
<laughs>
แต่ถ้าหน้าหนาวก็ไม่ต้องติดแล้ว แต่ว่ามันก็ต้องอาจจะได้ติดอยู่ดีอะ ถ้าสมมุติว่าเราแบ่งเป็น ถ้าเอาห้องน้ำไปไว้ข้างหน้าเนาะ อันนี้ก็คิดกันเล่นๆกับพี่เหน่งนะคะ เยอะขึ้น
โอเค อันนี้ก็เป็นทางออกนะ เอฟ ซี มองออกไปนะฮะ แล้วก็ลองมองย้อนเข้ามานะ เอฟ ซี ก็จะประมาณนี้ ช่างเขาก็กลับบ้านประมาณห้าโมงเย็น ก็กลับมาปุ๊บเขาก็กลับไปแล้ว ห้องเอ่อในบ้าน เอฟ ซี ก็อัปเดตประมาณนี้ ซึ่งช่างเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้น่าจะก่อเสร็จ เพราะว่าช่างเข้ามากันเยอะ ช่างเขาก็มากันเยอะใน เอฟ ซี ผมเนี่ยคือเก็บของทุกวันฮะ เอฟ ซี ของที่หน้าบ้านเนี่ยเยอะมากเลย ของทุกวันแม่ก็สะสมมาหลายปีนะครับ ค้าขายที่นี่
<laughs>
<laughs> คือถ้าผมไม่อยู่เนี่ยแม่เขาก็ไม่เคลียร์ของ ก็ ก็เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จ ผมก็เลยต้อง
เดี๋ยวสัมภาษณ์แม่พรุ่งนี้ดีกว่า
ต้องเคลียร์ อะไรนะเมย์
เดี๋ยวจะให้พี่เหน่งทำคลิปพิเศษสัมภาษณ์แม่พรุ่งนี้
ว่า
เพราะเมื่อกี้เมย์ได้ยินว่าพี่เหน่งอะบอกว่าแม่น่าจะเหนื่อยจากการเมี้ยน เมี้ยนภาษาอีสานคือ
เมียนเก็บของ
เก็บของ เก็บของนะคะ เมย์ก็เลยบอกว่าลองทำคลิปสิว่าคือแม่ขายพวกเนี้ยมามานานมากนะคะ มันจะมีของที่เรียกว่า rare item ของชิ้นไหนที่มันมีอายุนานที่สุด ที่แม่เก็บเอาไว้ เออ
ก็ เอฟ ซี อ่ะจะมองเห็นว่าของเยอะๆแบบนี้นะครับผม ของเยอะๆเดี๋ยวผมหันกล้องอีกรอบนึงคนเนี่ยที่แม่ขายใน เอฟ ซี แม่จะบอกตลอดว่าเริ่มจากเงิน สองหมื่น บาทนะ เอฟ ซี นี่คือเริ่มจากเงิน สองหมื่น บาท ก็ได้ของเยอะประมาณนี้ อันนี้คือแล้วก็แม่ก็เก็บคนเดียวนะ เอฟ ซี มีพนักงานเขาก็ส่วนมากจะเน้นเรื่องเก็บพวก ขึ้นธาตุลงธาตุอะไรประมาณนั้นมากกว่าส่วนของกระจุกกระจิกพวกเนี้ย ก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ของพวกเขานะฮะก็จะเป็นหน้าที่ของคุณแม่นะครับผมแกก็ทำคนเดียว เอฟ ซี ทำไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยแหละครับ อยู่คนเดียว กับพ่อใน เอฟ ซี ก็ หยิบจับไปวันละนิดวันละหน่อยเริ่มจากเงิน สองหมื่น บาท ก็ได้ของ ต่างๆเหล่านี้มา โอเคนะครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้อัปเดตให้ เอฟ ซี ฟัง เดี๋ยวผมต้องเก็บของต่อนะฮะช่วงนี้ก็จะเว้นๆแบบว่าอาจจะได้ไม่ได้ลงคลิปเห็นหน้าผมบ่อยๆเพราะว่าก็เก็บของนะฮะ
เย็นของ วันนี้มาเปลี่ยนประตูนะคะ เพราะพี่เหน่งบอกว่า มันมันแคบไป
คือประตูที่บ้านน่ะที่เป็นห้อง อ่าต่างๆมันอยู่ที่เมตรหนึ่งไง เราเลือกเมตรหนึ่งหมดแล้ว ตอนที่เรามาซื้อเราลืมคิดตรงนี้ มันมีแต่แปดสิบ เราจะดูว่ามันมีเมตรหนึ่งไหม เป็นแก้ว
สรุปว่าได้แบบเดิมนะคะ เอามาคืนแต่ก็คือเอาแบบเดิมกลับ เพราะว่า ประตูหนึ่งเมตรนะคะ ถ้าเป็นประตูธรรมดาเนี่ยคือ มันไม่มี มันต้องไปสั่งทำเนาะ ซึ่งมันจะเป็นประตูอลูมิเนียมนะคะ มันเมย์รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวย ก็เลยโทรไปให้ช่างเนี่ยลด ขนาดประตูลงเป็นแปดสิบเหมือนเดิมนะคะ
เองเขาไปเลยครับเดี๋ยวบานพักบานประตู โอเคยกๆนะครับเด้อค่อยๆส่งมา ค่อยๆส่งมาบอสีนะ มือเข้าไว้ โอเค ได้ครับได้ได้ได้โอเคห้องแล้ว